คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรธงชัยเด่นบนนะครับ โดยสูตรนี้นะครับเข้าตั้งแต่หนึ่งกันยายนหกสามนะครับ กดติดตามก่อนเลยอันดับแรกเพื่อที่จะนำเอาไปเทียบเลขเด่นในสูตรอื่นๆนะครับที่ลงไว้ให้ก่อนหน้านี้นะครับโดยสูตรนี้เข้าในหนึ่งกันยายนหกสามใช่ไหมสถิติเข้าต่อเนื่องจากยี่สิบเจ็ดงวดเป็นยี่สิบแปดงวดครับ เข้าจริงก็บอกเข้านะครับ หลุดก็คือหลุดนะครับยี่สิบเจ็ดเป็นยี่สิบแปดงวดนะครับ นะครับยี่สิบแปดงวดนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งกันยายนใช่ไหมอ่ะเราไปดูหนึ่งกันยายนหกสามครับที่ออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวแล้วออกเก้าแปดนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสามบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณด้วยสองนะครับเก้าบวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็คือบวกด้วยหนึ่งเข้าไป บวกด้วยแปด สอง สิบหกก็คือบวกด้วยหกเข้าไป บวกรวมกันครับได้เท่ากับสิบหกถ้าบวกค่าเต็มเต็มเต็มนะครับจะได้สี่สิบหกก็คืออันนี้เฉพาะเฉพาะค่าหลังคือสิบหกแต่เรานำตัวเลขหลักหน่วยครับที่เราบวกได้คือเลขหก หกมาบวกค่าคงที่ครับหกบวกห้า หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเศษหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกหกคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเศษศูนย์ได้หนึ่งสองสามเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามเก้าศูนย์ครับเรามาดูนะครับสิบหกกันยายนครับออกสองสองสี่ ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับเลขศูนย์มาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขสามเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับต่อมาสิบหกกันยายนหกสาม สิบหกกันยายนหกสามครับคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดครับเรามาดูแปดเก้าศูนย์หกเจ็ดครับเลขแปดเข้ามาหลักร้อยครับเลขเก้าเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับต่อมาครับต่อมาหนึ่งตุลาคมหนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับเลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยครับสิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเด่นบนได้สี่ห้าหกสองสาม สี่ห้าหกสองสามครับเรามาดูเลขสี่เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้หนึ่งสองสามเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามเก้าศูนย์ครับเรามาดูหนึ่งสองสามเก้าศูนย์เลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้หกเจ็ดแปดสี่ห้า หกเจ็ดแปดสี่ห้าครับเรามาดู เลขสี่เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้สี่ห้าหกสองสาม สี่ห้าหกสองสามครับเรามาดูนะ เลขสามเข้ามาหลักหน่วยหลัก หลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้เจ็ดเก้า เจ็ดแปดเก้าห้าหก เจ็ดแปดเก้าห้าหกครับเรามาดูนะ เจ็ดแปดเก้าห้าหกตัวเลขแรกจะเด่นเข้ามา เจ็ดแปดเก้าห้าหกครับเลขหกเด่นเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งภาพรวมเข้าสองหลักนะเข้าสองตำแหน่ง สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้สามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งสองครับเรามาดู เลขสามเข้ามาหลักร้อยครับเลขห้าเข้ามาหลักหน่วยเห็นไหมครับเข้ามาสองตำแหน่งหลัก สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ครับคำนวณเด่นบนออกมาได้สามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งสองครับเรามาดู สามสี่ห้าหนึ่งสองเลขสามเข้ามาหลักร้อยนะครับอันนี้เข้ามาหนึ่งตำแหน่ง นะครับต่อมาหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้สามสี่ห้าหนึ่งสองเช่นกันสามสี่ห้าหนึ่งสองครับเรามาดูนะ สามสี่ห้า สามสี่ห้าหนึ่งสองครับเลขสามเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดครับเรามาดู เลขสามอ่าเดี๋ยวกันนะแปดเก้าศูนย์หกเจ็ดเลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับเรามาดูศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าเลขสองเข้ามาสองตัวบนครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้สามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งสองครับเรามาดูนะครับ สามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งสองเลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้เจ็ดแปดเก้าหกครับเจ็ดแปดเก้าหกครับเรามาดู เลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเลขแปดเข้ามาหลักสิบเข้ามาครบสามตัวเลยครับในงวดนี้ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ห้าหกเจ็ดสามสี่ ห้าหกเจ็ดสามสี่ครับเรามาดู ห้าหกเจ็ดสามสี่นะครับเลขเจ็ดเข้ามา หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดครับเรามาดู เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนะเรามาดูนะ เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนะครับเลขเจ็ดกับเลขเก้าครับเข้ามาสองตัวบนอีกแล้วครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ห้าหกเจ็ดสามสี่ ห้าหกเจ็ดสามสี่ครับเรามาดู ห้าหก ห้าหกเจ็ดสามสี่นะครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาหนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าเรามาดูนะ ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าเลขแปดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับสองตำแหน่ง สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับเรามาดูนะ ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดครับลองดูเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้เจ็ดแปดเก้าห้าหก เจ็ดแปดเก้าห้าหกครับลองดู เจ็ดแปดเก้าห้าหกเลขหกเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาหนึ่งสิงหาคมหกสี่ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดครับลองดู แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด เลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยครับเลขศูนย์เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งเข้ามาหลักร้อยหลักหน่วย สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดครับลองดูแปดเก้าศูนย์หกเจ็ด เลขเจ็ดเข้ามาหลักหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ นะครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้สองสามสี่ศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ศูนย์หนึ่งนะครับลองดู สองสามสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับเลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง สิบหกกันยายนหกสี่ครับ เก้าบวกด้วยห้าสามสิบห้าบวกด้วยห้าบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยสองบวกด้วยศูนย์อ่าอย่าพลาดนะครับ บวกด้วยศูนย์บวกรวมกันได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกห้าคงที่สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าเศษเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเศษศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดได้เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนะครับหนึ่งตุลาคมครับออกห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตุลาแปดสาม แปดสาม เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเข้ามาครบเลยนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเออน่าสนใจหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ต่อมาหนึ่งตุลาคมออก หนึ่งตุลาคมออกห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตุลาแปดสาม หนึ่งบวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสาม บวกด้วยสามสองหกบวกด้วยหกเข้าไป หก หกบวกด้วยห้าคงที่หกบวกด้วยห้าหกเจ็ดแปด หกบวกเดี๋ยวกันสิ เออเดี๋ยวกันสิหนึ่งบวกด้วยเจ็ดหนึ่งคูณสามบวกด้วยสามบวกด้วยสามสองหกบวกด้วยหก บวกรวมกันได้เท่ากับสิบ สิบบวกห้าคงที่สิบบวกห้าก็เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกคงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ได้ห้าหกเจ็ดสามสี่ห้าหกเจ็ดสามสี่ครับสิบหกตุลาคมหกสี่ออกอะไรออก สามแปดหกสามเจ็ดสอง สองตัวล่างออกสามแปด ตัวเลขอะไรมาบ้างเลขสาม เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขเจ็ดเข้ามาไหม เข้ามาหลักสิบรางวัลที่เข้ามาสองตำแหน่งละโดยภาพโดยรวมของสูตรนี้เข้ามาสองตำแหน่งนะ แต่ว่ามันจะมีบางบางงวดเฉยๆที่เข้ามาหนึ่งตำแหน่ง โอเคนะ อันนี้คือการเดินของมัน ต่อมาสิบหกตุลาคมหกสี่ สามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคือเลขสามบวกด้วย หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสาม สามบวกด้วยสองสามหกบวกด้วยหก บวกด้วยแปดสองสิบหกด้วยหก บวกรวมกันได้เท่ากับ สิบห้าได้เท่ากันไหม สิบห้านะ สิบห้า สิบห้าบวกห้าของที่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สอง บวกหก สองสาม สี่ สองบวกหก สองบวกสองบวกหกเป็นแปดอ่ะใส่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า นะครับบางคนถามว่าบางทีทำไมทำไมบวกไวทำไมบวกช้าเพราะบางทีผมไอ้ที่บวกช้าบางทีเราต้องการให้คุณเห็นเฉยๆว่ามันคำนวณยังไงนะครับและให้คุณทวนไปกับเรานะครับ ไม่ต้องแปลกใจ ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าได้อะไรบ้างอ่ะเรามาดู หนึ่งพฤศจิกายนออกสี่ออกอะไร ออกศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้าเด่นบนใช่ไหม ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าตัวเลขออกมาเลขศูนย์ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง นะครับอันนี้เข้ามาตัวเดียว นะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างออกเก้าห้า นะครับเรามาดู ศูนย์บวกด้วยเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็คือบวกได้หนึ่ง บวกด้วยห้าสองสิบก็คือบวกได้ศูนย์ ได้ผลรวมเป็นเท่าไหร่เอ่ย ไม่งงนะอันนี้บวกง่าย เป็นหนึ่ง อ่าไม่งงนะหนึ่ง หนึ่ง แป๊บนึงนะ เอาสีแป๊บนึง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก อ้าว อ่าสีจ๋าสีไปไหนสีสีรู้สึกจะไปแล้วนะเนี่ยอ่าแป๊บนึง ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหกคงที่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ใช่ไหมสิบสี่ คำนวณทวนนะผมนะได้สี่ละสี่ สี่บวกอีกหนึ่งคงที่ครั้งสุดท้ายเป็นห้า ได้หกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าตัวเลขใดจะมาในรางวัลที่หนึ่งครับจะมาสองตำแหน่งสามตำแหน่งหรือตำแหน่งเดียว นะครับหรือจะมาครบรางวัลที่หนึ่งสามตัว บนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ capture ก่อนอ่ะ capture ก่อนหนึ่งสองสาม capture อันนี้เป็นสูตรของธงชัยเด่นบนนะครับ เอ่อเข้าตั้งแต่หนึ่งกันยายนหกสามสถิติ สถิติทั้งหมด ยี่สิบแปด งวดติดครับโดยที่ไม่หลุดนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็นำมาเทียบกับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับข้างบนนะครับสำหรับคนที่ชอบข้างบน รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ